ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำด่างอัลคาไลน์นะครับ ยี่ห้อ Merris นี่โอ้โห มีค่า pH 9.5 โอ้โห เยอะมากเลยเนาะครับ 9.5 เลยนะครับ สูงเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ใช่น้ำดื่มนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ เครื่องดื่มแตกต่างจากน้ำดื่มยังไงลองไปหาข้อมูลดูเพราะอธิบายเยอะมาก เอาละทีนี้มาดูขวดก่อนนะครับ ดูการออกแบบขวดนะครับ ออกแบบขวดมาเป็นหกเหลี่ยม เอ้ยไม่ใช่ ออกแบบขวดมาเป็นแปดเหลี่ยม โอ้โห ดูบรรจุภัณฑ์โคตรดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นบรรจุภัณฑ์แบบปิดสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคลายนี่มันก็จะเป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ปลดล็อกดังปั๊บมันก็จะหลุดออกมานะครับ คลายเกลียวแล้วนะครับ แล้วก็มาดูรูปร่างหน้าตาของมันก่อน ดูธีมที่เขาออกแบบเห็นไหมว่าสีสันดูสีเขียวสลับเหลืองนะครับ แล้วก็ออกแบบหน้าตาแม่น่าซื้อจริงๆเนาะเข้าใจออกแบบคนออกแบบถือว่าเก่ง เพราะว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์พวกนี้ มันมีผลกับการดึงดูดลูกค้านะครับสำคัญมากๆนะครับ เอาละทีนี้มาดูต่อไปก็คือเรื่องของอย.นะครับ ตรงนี้เขามีอย.ให้ด้วยนะครับ เลขที่อย.ผมไปเช็คมาแล้ว มีจริงๆอย่าไปคิดอะไรเยอะมีอย.แล้วสบายใจได้ที่สำคัญนะครับ ผ่านมาตรฐาน GMP และ HACCP เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เขาผ่านอย.จากต่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเจ๋งนะไว้ใจได้เลยนะครับ เอาละโอเค มีวันบอกวันหมดอายุนะครับ อยู่ตรงข้างๆขวดตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นหรอก <laughs> ให้ดูไปงั้นแหละ <laughs> โอเค ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่ารสชาติก็คือมีความเป็นน้ำแน่นอนอยู่แล้วหน่อยๆนะครับ แต่รสชาติที่ชัดๆเลยนะครับ มันจะมีความเป็นน้ำแร่มากเลย มีความรู้สึกว่ามันกินแบบแปร่มๆแบบน้ำแร่นะครับ แต่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำด่างอัลคาไลน์นะครับ จะมีส่วนผสมของแร่ธาตุอยู่ 4 ชนิดนะครับ หลักๆเลยนะ ก็มีแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และโซเดียมนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวสั้นๆวันนี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะมารีวิวประโยชน์ของน้ำด่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ใครชอบก็กดติดตาม กดใจ พิมพ์คอมเมนต์ กดแชร์ เพื่อนแท้แชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย น้ำด่างMerris